หากเราพูดถึงย่านเมืองเก่าสงขลา ล้วนก็มีแต่ร้านค้าเป็นร้านในตำนานทั้งนั้นเลย แต่ละร้านนะคะบอกเลยว่าเปิดมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี และอีกหนึ่งร้านในวันนี้นะคะที่มาสงขลาแล้วต้องแวะก็คือร้านขนมดอกโดนป้านะค่ะ มีใครเคยกินบ้าง ขนมดอกโดน แป้งหอมนุ่ม กินคู่กับมะพร้าวขูด ซึ่งร้านนี้นะคะเปิดขายมานานกว่า 20 ปีแล้ว โดยใช้เตาถ่านในการทำขนม กลิ่นจะหอมมาก ชิ้นละ 10 บาท หากเราซื้อเป็นห่อก็จะเป็นห่อละ 20 ค่ะ เป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับร้านขนมบอกถนนนางงาม กลิ่นหอมโชยมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคน ชวนให้แวะซื้อจริงๆ แถมป้านะคะยังใจดียิ้มเก่งและทำให้สดๆร้อนๆเลย เราจะเห็นได้ว่านะคะ ป้านะยังคงใช้อุปกรณ์แบบดั้งเดิม และยังคงอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านภาคใต้ที่หาทานได้ยากให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักอีกด้วย โดยขนมของป้านะเป็นสูตรโบราณเลยนะ ก่อนจะลงแป้งต้องทาน้ำมันและตั้งกระทะให้ร้อนถึงจะตักแป้งลงไปได้ มีการนำแป้งที่เตรียมไว้มาผสมกับไข่ไก่ และเพิ่มน้ำตาลลงไปด้วย ทำให้รสชาติหอมหวาน ทีเด็ดอยู่ที่ขนมดอกโดนนะคะ เป็นขนมโบราณที่อร่อยมาก หากินค่อนข้างยากด้วย ความพิเศษจะหอมนุ่ม นี่ก็ถือเป็นหนึ่งร้านนะคะที่อร่อย พิกัดถนนนางงามค่ะ ใครผ่านไปย่านนั้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะชิมกันนะ ของอร่อยห้ามพลาดนะทุกคน